พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ความมั่งมีสีสุขนั้น จะไม่บังเกิดแก่ผู้ทุจริต สร้างกรรมชั่วมีมากเท่าไหร่ ยอมหมดไป พ่อแม่ปู่ย่า ตายายผู้สร้างบาปกรรมไว้ ผลกรรมนั้นยอมตกอยู่กับลูกหลาน อาตมาเคยกล่าวเสมอพ่อแม่ทั้งนั้นปู่ย่าตายาย สร้าง ความไม่ดีกับลูกทำไม่ถูกกับหลาน รักไม่ถูกวิธีทำความไม่ดีลูกดีปู่ย่าตายายรุ่นเก่า เห็นโจรปล้นขึ้นมา เอาทรัพย์สมบัติโดยการทุจริตมาถึงหลานก็หมดสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีอะไรเป็นสมบัติของหลานต่อไป นี่ก็เวรกรรมตามสนองแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ ที่สร้างบาปทำไว้ ผลกรรมนั้นย่อมตกอยู่กับลูกหลานรุ่นหลัง ให้มีอันเป็นไป ผู้ทุจริตเบียดเบียนรังแกผู้อื่นจะหาความสุขความเจริญไม่ได้เลยท่าน
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง